ยิ่งกว่าละครชายดีใจป่วยมะเร็งระยะสุดท้ายเล่าความลับชีวิตคู่หลังแต่งงานเผยทำไมอยากตายไปจากเมียข่าวเด่นข่าวเด็ดจะพาเพื่อนๆไปดูพล็อตเรื่องแต่งงานเพื่อตอบแทนบุญคุณเราจะพบได้บ่อยในละครช่วง prime time นะคะแต่ในชีวิตจริงก็เกิดขึ้นเช่นกันค่ะหญิงสาวคนหนึ่งเธอเผยว่าก่อนที่พ่อสามีของเธอจะเสียชีวิตเขาได้กำชับไว้ว่าอย่าให้ป้ายวิญญาณของเขาถูกวางไว้ร่วมกับแม่สามีเพราะก่อนที่แม่สามีจะแต่งงานกับเขาเธอได้ตั้งครรภ์กับชายอื่นแล้วแต่เพราะต้องการตอบแทนบุญคุณของพี่ชายสามีเขาจึงต้องอดทนใช้ชีวิตเช่นนี้มาตลอดหญิงสาวเล่าเรื่องนี้ผ่านทางกลุ่มใน Facebook ที่เหล่าสะใภ้มาปรับทุกข์เกี่ยวกับแม่สามีซึ่งมีสมาชิกกว่า 3.5 แสนรายว่าพ่อสามีเพิ่งเสียชีวิตไปไม่กี่วันก่อนจากไปเขารู้ตัวว่าเป็นมะเร็งระยะสุดท้ายจึงขอให้เธอช่วยบันทึกคลิปวิดีโอเกี่ยวกับคำสั่งเสียโดยเน้นย้ำว่าหลังจากแม่สามีเสียชีวิตไม่ให้วางป้ายวิญญาณของทั้งคู่ไว้ด้วยกันและไม่ให้แม่สามีถูกจารึกชื่อในตระกูลหากครอบครัวฝืนทำเขาจะให้เอาป้ายของเขาออกไปแทนเพราะเขาทนแม่สามีมาตลอดชีวิตแล้วและไม่อยากต้องเกี่ยวข้องกันแม้แต่หลังความตายหญิงสาวเธอยังเล่าถึงเหตุการณ์หนึ่งหลังจากถูกแม่สามีต่อว่าเธอจึงออกไปสูบบุหรี่ที่ระเบียงชั้นสองทันใดนั้นพ่อสามีเดินมาขอแบ่งบุหรี่หนึ่งมวนแล้วเผยความลับที่น่าตะลึงแก่เธอลูกสะใภ้เธอไม่เคยสงสัยหรอว่าทำไมฉันไม่เคยนอนห้องเดียวกันกับแม่สามีเลยนั่นเป็นเพราะก่อนที่เธอจะแต่งงานกับฉันเธอท้องกับผู้ชายคนอื่นแล้วถ้าฉันไม่ติดหนี้บุญคุณพี่ชายของสามีเธอฉันคงไม่มีวันแต่งงานกับเธอเลยพ่อสามียังเผยอีกว่าสามีของเธอเป็นผลจากแผนการของครอบครัวแม่สามีพี่ชายของเธอชอบมาหาฉันบ่อยๆมาชวนดื่มเหล้าแล้ววันหนึ่งลูกชายของเธอก็เกิดขึ้นมาตั้งแต่นั้นเป็นต้นมาฉันไม่เคยแตะต้องเหล้าอีกเลยพ่อสามีบอกว่าเห็นใจลูกชายคนโตที่เป็นผู้บริสุทธิ์นั่นจึงเป็นเหตุผลที่เมื่อแบ่งทรัพย์สินที่ดินที่ดีและบ้านหลังนี้ถูกยกให้สามีของเธอรวมถึงเงินประกันชีวิตด้วยส่วนแม่สามีเขาไม่เหลืออะไรไว้ให้เลยโชคดีที่สวรรค์ให้ฉันเป็นมะเร็งระยะสุดท้ายตอนนี้ฉันตอบแทนบุญคุณของพี่ชายเธอหมดแล้วถ้าฉันย้อนเวลากลับไปได้ฉันขอเลือกที่จะตายตั้งแต่ตอนนั้นดีกว่าต้องถูกเขาช่วยชีวิตไว้หญิงสาวฟังจบก็พูดอะไรไม่ออกทำให้เธอเข้าใจว่าทำไมพ่อสามีถึงเป็นคนที่แทบไม่เคยยิ้มหรือพูดมากนักเขามักจะมีสีหน้าขรึมตลอดเวลาเพราะเขาต้องใช้ทั้งชีวิตชดใช้บุญคุณของคนคนหนึ่งพ่อสามีคะท่านลำบากมามากแล้วขอให้ท่านจากไปอย่างสงบเถิดหลังโพสต์ถูกเผยแพร่ออกไปชาวเน็ตต่างแสดงความคิดเห็นมากมายอย่างน้อยเขาก็ได้ระบายความในใจคอมเมนต์ถัดมาบอกว่าเศร้ามากชีวิตที่ขมขื่นจริงๆคอมเมนต์ถัดมาบอกว่าพ่อสามีเป็นคนดีมากยอมเสียสละทั้งชีวิตของตนเองคอมเมนต์ถัดมาบอกว่าเขาชดใช้หมดแล้วชาติหน้าคงไม่ต้องเจอกันอีกแล้วขอขอบคุณข้อมูลจาก sanook ขอบคุณค่ะ